วิธีการผัดยากิโซบะเจผัดยังไงให้เส้นนุ่ม รสชาติหอมอร่อย ผัดง่ายๆปรุงง่ายๆอร่อยเองได้ที่บ้านเลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะวันนี้ปาก็เลยจะชวนเพื่อนๆไปผัดยากิโซบะเจทานกันค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะในการทำยากิโซบะเจค่ะให้เพื่อนๆนำซึ้งมาตั้งน้ำไว้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อน้ำเดือดแล้วค่ะให้ใส่เส้นโซบะลงไปนึ่งนะคะ หลังจากใส่เส้นไปแล้วนะคะ ก็กระจายเส้นค่ะไม่ให้มันเกาะติดกันด้วยนะคะ วิธีการนี้ค่ะจะทำให้เส้นโซบะนะคะเมื่อเรานำเอาไปผัดแล้วเนี่ยมันจะนิ่มเลยค่ะ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับเส้นโซบะของเรานะคะก็ให้นำไปนึ่งก่อนนำเอาไปผัดค่ะ หลังจากใส่เส้นโซบะไปแล้วค่ะแล้วก็ทำการกระจายเส้นโซบะไม่ให้มันเกาะติดกันเป็นก้อนแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆค่ะปิดฝาค่ะแล้วก็ทำการนึ่งไว้นะคะ นี่ค่ะหลังจากนึ่งเส้นโซบะนะคะครบ5นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเส้นโซบะนิ่มแล้วค่ะรับรองเลย จากนั้นทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆค่ะ ขยี้เส้นอีกสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้หนีบเส้นออกนะคะแล้วก็ใส่จานเอาไว้ค่ะ เราจะทำการผึ่งเส้นโซบะนะคะให้มันหายร้อนด้วยค่ะ ถ้าผัดทั้งร้อนๆแบบนี้นะคะเส้นโซบะค่ะมันจะเละได้นะคะให้ทำการผึ่งให้หายร้อนก่อนค่ะ หลังจากตักโซบะค่ะออกมาจาก หม้อนึ่งแล้วนะคะก็ให้ทำการทิ้งเส้นโซบะค่ะผึ่งไว้แบบนี้นะคะให้มันหายร้อนก่อนค่ะก่อนนำไปผัดนะคะ ถ้าเกิดว่านำเอาไปผัดเลยหลังจากนึ่งมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เส้นนะคะมันเละได้ค่ะก็แนะนำว่าให้ผึ่งให้หายร้อนก่อนนะคะถึงจะนำไปผัดค่ะ เดี๋ยวรอให้เส้นหายร้อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็มาดูในส่วนของผักนะคะที่เราจะใส่ใน ผัดยากิโซบะเจนะคะปักก็จะใส่ กะหล่ำปีค่ะ ผักค่ะเพื่อนๆใส่ได้ตามชอบเลยนะคะแล้วก็จะมีเห็ดหอมนะคะ คะน้าค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับยากิโซบะของเรานะคะด้วยแครอทค่ะ ผักหลักๆค่ะที่ใส่ในยากิโซบะนะคะปาก็จะใส่เพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนผัดค่ะแล้วก็นำผักมาหั่นก่อนนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ตัดแกนมันออกเลยค่ะ กะหล่ำนะคะปาจะหั่นใหญ่ค่ะ เพื่อนๆก็หั่นให้ได้มาเป็นซีกแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หั่นแนวนี้อีกทีนึงค่ะ กะหล่ำปีนะคะ จะหั่นแบบนี้ค่ะ ส่วนใบคะน้าค่ะ อันนี้เป็นคะน้าต้นเล็กนะคะ ปาจะหั่นให้มันสั้นลงแค่นี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นแครอทนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนค่ะ มีตัวขูดนะคะ ก็สามารถใช้ตัวขูดได้เลยค่ะ ปกติก็ใช้ตัวขูดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอดีตัวขูดนะคะ มันไม่คมค่ะ ปาก็จะใช้หั่น เป็นสไลด์สไลด์แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็หั่นให้มันเป็นเส้นๆเล็กๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแครอทค่ะ ให้หั่นฝอยๆแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีตัวขูดนะคะ ก็ใช้ตัวขูดได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมค่ะ ให้นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ให้มันนิ่มก่อนค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่น เวลาปาหั่นค่ะ ปาก็จะหั่นลักษณะนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ทำการเตรียมวัตถุดิบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นโซบะนะคะ มันก็หายร้อนดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการผัดกันเลยนะคะ มาค่ะ เรามาผัดยากิโซบะเจกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะนำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปเพียงเล็กน้อยนะคะ ผัดยากิโซบะเจค่ะ ถ้าผัดทานเองนะคะ เราก็จะควบคุมปริมาณน้ำมันได้ค่ะ อาหารเจบางเจ้านะคะ มันมากนะคะ ลองมาผัดทานกันเองดูค่ะ รสชาติจะได้ถูกใจเรานะคะ หลังจากใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะ ก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัดเลยค่ะ ผัดทานเองนะคะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะ ก็ใส่มากใส่น้อยได้เลยนะคะ ทำการผัดเห็ดหอมให้หอมกันเลยนะคะ มันจะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับผัดยากิโซบะของเราได้ดีเลยค่ะ ระดับไฟที่ใช้ในการผัดนะคะ ปาจะใช้ไฟกลางค่ะ เห็ดหอมหอมแล้วค่ะ ใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ คะน้านะคะ น้ำหนักประมาณ 50 กรัมค่ะ เห็ดหอมใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีนะคะ จานนี้ค่ะ น้ำหนัก 100 กรัมค่ะ แล้วก็ทำการผัดให้กะหล่ำปีกับคะน้านะคะ มันสลบลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่เส้นยากิโซบะลงไปได้เลยค่ะ น้ำหนักยากิโซบะค่ะ 500 กรัมนะคะ ให้โรยพริกไทยลงไปเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำการปรุงรสชาติแล้วค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆค่ะ ผัดให้น้องๆทานนะคะ พริกไทยไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นทำการผัดได้เลยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ
ขั้นตอนการผัดคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันนะคะ ให้เพื่อนๆปรับไฟให้แรงขึ้นเลยค่ะ ยากิโซบะของเรานะคะ จะได้หอมอร่อยเลยค่ะ
ทำการผัดคลุกเคล้านะคะ ให้มันเข้ากันแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถตักชิมรสชาติดูก่อนได้เลยนะคะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ ปาจะใส่แครอทตามลงไปนะคะ หลังจากใส่แครอทไปแล้วค่ะ ก็ผัดอีกสักเล็กน้อยนะคะ ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็ได้ผัดยากิโซบะเจทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการผัดยากิโซบะเจไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ